ใดๆเนาะทุกคนพี่ FC ก็น่ารักจริงๆอะ คือไปรับน้องที่สนามบินน่ะ ใดๆน้องก็คิดว่าไม่มีใครไปรับอะไรอย่างเงี้ยเอ็นดู น้องก็พูดเรื่องจะไปทำฟงทำฟัน คือความน่ารักของเธอดูเธอซื้อของทุกคน แล้วน้องก็แบ่งให้พี่ FC ด้วยนะ แบ่งให้พี่ FC กิน น่ารักจริงๆ ไปไปโอดิโอ น้องไปต่าง ไปต่างประเทศน้องก็แบบนี้นะ ซื้อมาแล้วก็แบ่ง ทั้งลูกทั้งปายน้องก็แบ่งแกะแบ่งพี่ FC กิน เอ็นดูอ่ะ ดูน่ารักน้องปาย คือแบบบุ๋มชอบการแต่งตัวของปายมากบุ๋มว่าดูเท่ดีน้องแต่งแต่งตัวแต่งแบบไหนก็ดูดี <laughs> เนอะไม่รู้ใครชอบเหมือนบุ๋มหรือเปล่า แต่บุ๋มชอบอ่ะ คือแบบว่าเธอแต่งแบบไหนก็ดูดี ดูความน่ารักแบ่งขนมให้พี่พี่ FC น่ารักจริงๆ ต้องขอบคุณพี่ FC ที่อุตส่าห์ลงให้พวกเราดูเนาะไปรับน้อง แล้วก็ลงให้พวกเราดูพรุ่งนี้น้องทำฟัน อืม น่ารักมาก
แปรงฟันได้แค่นี้
ปกติก็ไม่อาบน้ำเลย
เจอกันบ๊ายบายใครเอาขนมเราไปเนี่ย
อัดคลิปให้เดี๋ยวอัดคลิป
เอ้ยนี่เดี๋ยวอันนี้ให้
เธอ เธอ เธอถูกหวยอ่ะ
เดี๋ยวอัดคลิปให้เดี๋ยวอัดคลิปให้
เธอ เธอถูกหวยอ่ะ
ปวดหัวปวดหัว ทีแรกเราจะไม่ซื้อนะ แต่เราก็ซื้ออ่ะ
เดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวโทรไปอัดคลิปก่อน
เธอจะเอามาแจกพวกเราเหรอ
ใช่
แม่
ไม่ซื้อแล้วกินได้ไหมก่อน
แล้วเธอซื้อมาเธอกินได้เหรอ
ไม่หมายถึงว่าซื้อซื้อแล้วตัวเองกิน
เธอจะมาแจกพวกเราใช่ไหมล่ะ
เธอถูกหวยต้องนานเธอแจกไป
ได้ไหม
ก็นี่คือถูกหวยใช่ไหมล่ะสวัสดีเจ๊จอย ทำผมใหม่บ้างหรือยังเนี่ย มาเจ๊จอยมา
นี่ไงจะไปหาพี่จอยอยู่เนี่ย
ไปเยาวราช
จะไปเยาวราช
หยิบโคราชไป
ไปกินหมูกระทะกันไหม
เราจะไปกินหมูกระทะกัน
ขอหมดเลยได้ไหมล่ะ
โอ้ย
ก็อ้วนกินเยอะไง
ก็เธอเอานี้ไปดีกว่า
หมูยอ รู้ได้ไงว่าอยากกิน มันมีอันอื่นไหมอะน้องเจ็บคอ
ถ้ามีบุญวาสนามันจะถึงเราเองพี่
อุ้ย
เนี่ยกวยจ้า
เนี่ยอยู่ด้วยกัน
ไอ อันนี้ไม่ขยะหรือเปล่า
เอาไม่ได้ขยะแตก
เขาเรียกว่าผู้โชคดี ไม่เราเป็นอย่างอื่นเราต้องไปอยู่ด้วยกันปะเนี่ย
เอาไปต้มขอนแก่น
แล้วพี่รู้ป่ะว่าหนูไปต้มก๋วยจั๊บนี่แหละอยู่ก่อนเสือพี่อะ
เออใช่ไปต้มมันเนี่ย เหรอ
ใช่ร้านแม่เมย์อะ
ร้านนี้อันนี้เลยดีอ่ะ
แล้วแล้วคนที่อยู่ใน
แล้วหม้อไหม้ด้วยนะ
ห้องผ่าตัดหน่อย
เราคิดถึงกอดเจิดมาก
แต่พี่ไป
อยากไปนอนเล่น
ไม่แต่พี่เมา
เธอ
อุบลหนาวไหม
วันเนี้ย
ศรีสะเกษหนาวไหม ต้องถามอย่างนี้
ขอคลิปพี่อ้อมโนหนึ่งหน่อย
หนาวไหม
ไม่หนาวเลย
ขอนแก่นหนาวนะ
เห็นเธอใส่แขนยาวทุกวันเลยเราก็นึกว่า
เดี๋ยวดำ
อ้อมโนหนึ่งบอก
โอ้
รักสวยรักงามตอนเช้า
รักสวยรักงาม
พูดใหม่ดิ
รักหล่อปลายหล่อนะหล่อมาก
เราคนมันหล่อไง
เออใช่ไหม
ปีนี้หล่อไงปีหน้าก็หล่อ
เอ๊ะ เชื่อฝั่งนู้น ดีกว่าเชื่อพวกเธอ
พี่อะชอบคนโกหก
เออ
นี่
อุ๊ย
เอามาคืนเดี๋ยวนี้
เออ
ก๋วยจั๊บมาคืนเดี๋ยวนี้
ก๋วยจั๊บ บอสน่ารักเลย
เอาเอื้อยทั้งหลังไหนเราไป
เอื้อยได้หรอบอกเอื้อยเอื้อยวัน
อันนี้ bye bye คนห้องผ่าตัดมาเลย
นี้ห้าอะไร
ตั้งใจผ่าตัดนะ ฮะ เอา
สู
อ๋อโอเค
ตั้งใจ
ตกใจ
เอื้อย เอื้อยหนูขนาดไรอยู่
กินมันบูด
ไปดีกว่า
โอเค
bye bye ค่ะเดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยนะเธอ
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะ
ขอบคุณที่มารับกันนะครับ
บ๊ายบายจ้ะ
แหมขอบคุณที่มารับ
ขอบคุณที่มารับผมนะครับ
เธอเธอเดินมาเธอส่องพวกเราแบบเหมือนจะดีใจอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวรอบ
เธอยิ้มออกมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอบ โอ๊ยจะมา กลับบ้านไปหัวเราะ
เราเห็นท่าเธอแบบอุ้ยไม่มี
หัวเราะเยอะมาก
เอฟ ซี กำลังจะยิ้ม
เธอเดินยิ้มมาเลย
กำลังตรวจสอบอยู่ว่ามีปะวะ
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยว เดี๋ยวจะอัพ status ว่ามาสนามบินนะ
โอเค
ทุกคนจะได้ไม่ต้องรอนาน
อื
ใช่แล้วนี่รอตั้งแต่เที่ยงแล้วนะปาย
ม
ใช่ไหมล่ะ
พี่ออกเวรไปเจ็ดโมงเช้ายังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
อะไรครับ อ๋อ มาพี่มา